เมื่อวันที่ สิบเก้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาห้าสิบสี่นาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถาน พระราชวังดุสิต กรุงเทพมหานคร พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้อธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏที่ชนะเลิศการแข่งขัน เข้ารับพระราชทานปริญญาบัตร ของมหาวิทยาลัยราชภัฏทั่วประเทศ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาท รับพระราชทานถ้วยรางวัล ซึ่งประกอบด้วยรางวัลที่หนึ่ง รางวัลที่สอง รางวัลชมเชย และรางวัลอ่านดีรวมสี่ภาค ในโอกาสนี้ผู้ช่วยศาสตราจารย์ดรกัญญาบาล รักษาราชการแทนอธิการบดี มหาวิทยาลัยราชภัฏเทพสตรี ตลอดจนอธิการบดีมหาวิทยาลัยราชภัฏทั้ง สามสิบเจ็ด แห่ง และนายสว่างผู้พัฒน์พิบูล ประธานคณะกรรมการดำเนินงานในการจัดพิธีพระราชทานปริญญาบัตรของมหาวิทยาลัยราชภัฏ ร่วมเฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทด้วย